มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพรวพราว ฟาดกลับ ฟังจากปากชัดๆ เพลงพิมพ์ลดาได้มาอยู่จุดนี้เพราะใครกันแน่ จากกรณีทางค่ายโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาแถลงข่าว โดยสรุปว่าทางด้านเพลงพิมพ์ลดาได้ตัดสินใจเลือกไปอยู่กับแพรวพราวแสงทอง เป็นอันจบสัญญา สิบ ปี หลังจากที่เจ้าตัวอยู่ในสังกัดค่ายมาได้เพียง ห้า เดือนเท่านั้น และหลังจากนี้ถือว่าสัญญากับทางค่ายโตเกียวมิวสิกจบลงแล้ว ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน โดยทางบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ใจดี ไม่ได้มีการเรียกค่าปรับนะคะ แถมยังอนุญาตให้นำเพลงดังไปร้องบนเวทีอื่นได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ระหว่างที่กำลังไลฟ์แถลงชี้แจงอยู่นั้น ได้มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตถึงน้องเพลงพิมพ์ลดา ซึ่งระบุว่าวันแรกแพรวพราวไม่ได้รับเธอเข้ามา แต่พ่อบิ๊กเป็นคนรับเธอเข้ามานะ ทำให้แพรวพราวหันไปถามน้องเพลงว่าจริงหรอ ซึ่งน้องเพลงเองตอบว่าบ่เด้ค่ะ แม่แพรวกับพ่อบิ๊กไปรับหนูที่บ้านทั้งสองคนเลยค่ะ ทางด้านแพรวพราวก็ได้มีการกล่าวเสริมว่าแม่แพรวเป็นคนตัดสินใจที่ชวนพ่อบิ๊กไปรับหนูในวันนั้น พร้อมทั้งฝากถึงชาวเน็ตว่าดูไทม์ไลน์ด้วยนะคะ อย่าคอมเมนต์มั่วๆนะคะ แพรวพราวฟาดกลับฟังจากปากชัดๆ เพลงพิมพ์ลดาได้มาอยู่จุดนี้เพราะใครกันแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ